ภรรยา แมวจิรศักดิ์ แจ้งข่าวสามีแอดมิตด่วนมีอาการบ้านหมุน เวียนศีรษะทรงตัวไม่อยู่ พร้อมขออภัยงานที่ต้องเลื่อน ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมวงการและแฟนๆ แห่เป็นห่วงพร้อมกับส่งกำลังใจให้นักร้องรุ่นใหญ่อย่าง แมวจิรศักดิ์ ปานพุ่ม หายไวๆ กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว หลังจากที่ล่าสุดวันที่ 11 กันยายน 2566 ภรรยาของหนุ่มแมวได้ออกมาโพสต์ภาพสามีขณะที่นอนแอดมิดอยู่โรงพยาบาล ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแจ้งอาการป่วยและขออภัยงานที่ต้องเลื่อนออกไป มิกเปิดภาพร่วมเฟรม ยุ้ย จีรนันท์ อุ้มท้องอ่อนๆพร้อมรอรับขวัญหลานแบบทุ่มหมดตัว กระแตตอบกลับคนแซะโชว์บ่อยจนเบื่อแนะหาอย่างอื่นทำไม่ต้องแวะมาพิมพ์บอก โดยทางด้านภรรยาของแมวจิรศักดิ์ก็ได้ระบุข้อความผ่านทางแคปชั่นว่า สวัสดีค่ะภรรยาพี่แมวนะคะพี่แมวฝากขออภัยทุกๆงานที่ต้องเลื่อนออกไปนะคะตอนนี้พี่แมวต้องเข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลเนื่องจากมีอาการบ้านหมุนเวียนศีรษะทรงตัวไม่อยู่ต้องอยู่นิ่งๆสักระยะจึงไม่สามารถรับงานได้ขอโทษทุกท่านที่เกี่ยวข้องค่ะท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนๆที่เข้ามาส่งกำลังใจและอวยพรให้หนุ่มแมวหายไวๆกันอย่างคับคั่ง